ตอนนี้ผมไม่สบายมาก แต่ไม่อยากทิ้งเวลาไปเฉยๆ ผมก็เลย ฝึกใช้เครื่องสแกนเนอร์ ผมสแกนหน้าตัวเอง <laughs> เป็นสามมิติ เพื่อใช้ให้กับเครื่องโคกับ โปรแกรม ซี เอ็ม ซี Print สาม ดี ตอนเมาผมขอโทษละกันที่ผมว่าอะไรใครไปมั่วตัวไปหมด <laughs> ผมก็น้อยใจที่โทรศัพท์ผมหาย <laughs> ก็ ห้างไม่มีกล้องให้ผมเลย ผมก็เลย แต่ก็ช่างมันนะ <laughs> ตอนที่ผมไม่มีทุกคนก็ ดูแลผมอย่างดี บางครั้งว่าไปป้าเปอร์อายงอายามอาจไม่รู้เรื่องก็ได้ อาจจะมีเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นเดินมาหยิบ <laughs> แต่ถ้าเกิดจับได้ผมก็ เอาเรื่องเด็กก็เสียอนาคตอีก ขอโทษแล้วกันนะผม <sighs> ไม่อยากคิดเรื่องโทรศัพท์หายอะ ซื้อปุ๊บหายปั๊บ <laughs> แล้วก็บอก <laughs> ไม่มีกล้องเลย ถ้าเกิดจับได้ก็สงสารเด็กอีก เสียอนาคตอีก โอเคครับ เครื่องสแกนเนอร์ผม มาช่วยเวลาทำงานผม เวลาลูกค้าให้รูปปั้นมาให้มาแก้อะไรเงี้ย ผมสแกนรูปปั้นเก่าให้ลงคอม แล้วก็ มาแก้ในคอมพิวเตอร์ <laughs> หัดใช้อยู่นะ ดูคลิป คนที่สอนว่ามัน ตอนนี้มันยังไม่เนียน เราสแกนมาไม่เนียน มันจะมี บอกให้ทำให้เนียน แล้วก็ตกแต่ง แล้วก็แปลงไฟล์ ให้เข้ากับ ซีบัต เอส ที แอล ไป <laughs> ให้เป็น เอส ที แอล โอเคครับ ศึกษาอยู่ครับ ไม่สบาย <laughs> ป่วยมาก ห้องยังล็อก ขยะเต็มเลย เดี๋ยวกักตัวอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเก็บห้องอะไรละ คอยเครื่องจักรมาจากต่างประเทศอีก <laughs> เล่นผมเดือนหนึ่งเลยนะครับ Lazada ก็ มี ติดโควิด มีปัญหาทางด้านขนส่ง <laughs> อธิบายผมทุกอย่างเลย โอเคครับ <laughs> เดือนนี้แม่ผมเดือดร้อนค่าหอแล้ว <laughs> ผมออกไปทำงานไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวศึกษา <laughs> เครื่องสแกนเนอร์ โอเคครับ ต่อไปจะโพสต์แต่งานแล้วครับ จะไม่โพสต์บ่นอะไรละ เกรงใจทุกคนครับ กลัวโพสต์ไปจะไปหาว่าคนนู้นคนนี้อีก ก็กลัว ต้องขอโทษนะ แคร์ทุกคนนะ โอเคครับ ไม่สบายมากอ้วกแตกอ้วกแตน กินยาเป็นข้าวเลยผม ผมอาจจะเป็นโควิด มันทรมานขนาดนี้เลยวะ กักตัว สองอาทิตย์แล้วผม ครับผม ไปแล้ว